สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวแกะกล่องเหรียญที่ผมได้มาจากน้องๆทีมงานนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ยอดเงินในกล่องนี้นะครับ มูลค่าประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้แกะแล้วก็บันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทำอาจจะเป็น คลิปสั้นด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้หน้าเพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ทางหน้าเพจ Saranrom Coin FC นะครับ นี่เหรียญมาถึงแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญที่ได้มาเนี่ยเป็นเหรียญจากน้องๆทีมงานนะครับที่ซื้อขายกับผมมาหลายปีแล้วนะครับ น้องเขาทำงานอยู่ในธุรกิจเหรียญนะครับ ก็แต่ละวันทุกวันน้องเขาจะมีเหรียญผ่านมือเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ผมก็จะแจ้งว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ก็สามารถ เก็บสะสมไว้แล้วก็ ส่งมาขายผมได้นะครับ นี่นะครับกองนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ มีทั้งเหรียญ ราคาเกินหน้าเหรียญ1บาท2บาทอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญหลัก10หลักร้อยก็มีนะครับ ดูเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญ2บาท อันนี้ปี50นะครับ เหรียญ2บาทสีเงินจะพบเจออยู่3ปีพศ นะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ไม่ใช่เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญ2บาทสีเงินปี50มีราคาเกินหน้าเหรียญต้องใช้คำว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เพราะว่า ราคาซื้อขายไม่แพงนะครับ ราคาที่ผมซื้อเข้าตอนนี้ไม่เกิน3บาทนะครับ แล้วก็ผมขายออกอยู่ที่เหรียญละ4บาทนะครับ ผมได้กำไรเหรียญละ1บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อขายกันทีละเหรียญนะครับ จะซื้อขายกันครั้งละเยอะๆแบบนี้ ก็คือซื้อขายกันทีละเป็น10เป็นร้อยเหรียญนะครับ เหรียญชนิดเนี้ยเหรียญ2บาทสีเงินปี50ไม่มีใครเขาซื้อขายกันทีละเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือเผื่อว่ามือใหม่สงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม ราคาขายกัน3บาท4บาทมันจะคุ้มเหรอนะครับ ขายเหรียญเดียวไม่คุ้มนะครับ จะต้องขายกันทีละเยอะๆแบบนี้นะครับ เป็น10เป็นร้อยเหรียญถึงจะคุ้มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญชนิดแรกที่ผมได้มา ในคลิปนี้นะครับ2บาทสีเงินปี50นะครับ เดี๋ยวมารอรับชมเหรียญต่อไปนะครับ ดูเหรียญ2บาทสีเงินปี50ไปแล้วนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น เหรียญ10บาทนะครับ อันนี้เป็นปี 34 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปี 34 สภาพผ่านการใช้งานก็ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ขอใช้คำว่าเกินหน้าเหรียญนะครับ เพราะว่าไม่ได้แพงมากมายนะครับ อันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปี 2534 ผมราคารับซื้อตอนนี้นะครับ เหรียญละไม่เกิน 15 บาท แล้วก็ราคาที่ผมขายออกตอนนี้ก็คือไม่เกิน 25 บาทนะครับ อันนี้คือแจ้งราคาที่ซื้อได้จริงนะครับ คือราคาซื้อจริง ราคาขายจริง มันไม่ได้สูง มันไม่ได้แพงเหมือนกับราคาที่เพจมิจฉาชีพ หรือว่าพวกมิจฉาชีพเขาทำคลิปออกมาหลอกนะครับ คือมิจฉาชีพอ่ะจะรับซื้อเหรียญนะครับทำคลิปเหมือนกัน รับซื้อเหมือนกัน แต่ว่ารับซื้อเหรียญหาง่าย แต่ให้ราคาที่แพงเกินจริงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ใครที่หลงเชื่อนะครับ มิจฉาชีพก็จะให้โอนเงินทำใบรับประกันนะครับ อย่าไปหลงเชื่อแล้วกันนะครับ อันนี้ปี 34 นะครับ คลิปนี้ได้มา 2 4 6 8 10 นะครับ ได้มา 10 เหรียญนะครับ ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นเหรียญที่ขอใช้คำว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เจอก็เก็บดีกว่าเอาไปใช้นะครับ การซื้อขายก็คือจะซื้อขายกันครั้งละเยอะๆ ครั้งละหลายๆเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญ10 บาทชนิดที่2นะครับ เหรียญแบบที่2ที่ได้มาในคลิปนี้นะครับ 10 บาทปี 34ดูเหรียญ10 บาทปี 34 ไปแล้วนะครับ ได้มา 10 เหรียญ แล้วก็มาดูกันต่อ อันนี้เป็นเหรียญปี 42 นะครับ 10 บาทปี 34 กับปี 42 ก็คือราคาจะเท่ากันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมไม่ได้รับซื้อทุกปีพศนะครับ ผมจะรับซื้ออะไรผมก็จะบอกชัดเจน แล้วก็จะทำคลิปเฉพาะเหรียญที่รับซื้อเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นปี 42 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ก็ได้มา 10 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำกันง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สามารถพบเจอได้จริงๆ ราคาก็คือราคาซื้อขายจริงๆ ไม่ใช่ราคาเวอร์ ไม่ใช่ราคามิจฉาชีพนะครับ ใช้คำว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับนี่นะครับนำไปใช้ก็ได้แค่ 10 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะขายให้ได้ราคานะครับ ก็แนะนำให้ลองลงขายในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาจะดีกว่าร้านรับซื้อสักเล็กน้อยนะครับ ก็ราคาในกลุ่มซื้อขายตอนนี้ก็ไม่น่าจะเกิน 30 บาทนะครับ อยู่ที่เหรียญละ 20-30 บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปี 42 นะครับ ส่วนถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานปี 42 หรือว่า ปี34ก็ได้นะครับเนี่ย2ปีพศนี้นะครับราคารับซื้อจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100ถึง200บาทถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ที่ผมได้มาก็คือเป็นสภาพผ่านการใช้งานที่พบเจอได้จริงๆนะครับในระบบหมุนเวียน อันนี้ปี34แล้วก็ปี42นะครับก็มีเหรียญจริงให้ดูจริงๆนะครับ ดูเหรียญ10บาทปี42ไว้แล้วนะครับ ได้มา10เหรียญแล้วก็ปี34ตรงนี้ ก็ได้มา10เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เน้นเหรียญที่เจอได้จริงๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับอันนี้ปี41ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ปี41นะครับดูที่ปีพศนะครับอันนี้ได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับปี41ได้มา11เหรียญนะครับราคา ซื้อขายนะครับตอนนี้ในกลุ่มน่าจะ ไม่เกิน100บาทนะครับส่วนราคาที่ผมขายอยู่ตอนนี้ผมจะขายอยู่เหรียญละไม่เกิน70บาทนะครับ นะอันนี้คือแจ้งราคาขายก่อนนะครับจะได้เข้าใจนะครับราคาขายจะแพงกว่าราคารับซื้อแน่นอนนะครับเพราะว่าพ่อค้าซื้อมาขายนะครับราคารับซื้อที่ผมซื้อปี41ตอนนี้จะเริ่มต้นที่เหรียญละ30ถึง50บาท นะครับราคาตามสภาพนะครับผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้ไม่ขายผมไม่ได้ซีเรียสนะครับใครมีไม่ขายผมไม่ได้เดือดร้อนนะครับผมก็มีเหรียญจากน้องๆทีมงานส่งมาให้ผมเรื่อยๆนะครับเน้นซื้อขายกับคนที่อยากขายนะครับใครที่คิดว่าซื้อถูกก็เก็บไว้ก่อนนะครับไปขายที่ไหนก็ได้ไปขายมิจฉาชีพก็ได้ไปทำใบรับประกันกับมิจฉาชีพก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับใครที่มีอยากจะขายกับผมขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับถ่ายรูปชัดๆแล้วก็แจ้งจำนวนส่งมาดูนะครับซื้อขายต้องดูของนะครับ อันนี้10บาทปี41นะครับเป็นอีก1ปีพศที่ได้มาในวันนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับเหรียญ10บาทปี41ผ่านไปนะครับมาดูอีกสักหนึ่งคลิปนะครับต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญ5บาท มีราคาเกินหน้าเหรียญมีเหรียญวาระติดมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น5บาท5บาทเรือหงส์ปี31นะครับ ได้5บาทเรือหงส์ปี31มา2เหรียญนะครับคือ5บาทเรือหงส์เนี่ยจะมีอยู่3ปีพศนะครับฟังชัดๆนะครับ5บาทเรือหงส์ ที่มีกระแสหรือว่าที่เรารู้ๆกันนะครับจะมี3ปีพศ ก็คือปี29 30แล้วก็31นะครับปี29หายากมากนะครับน่าจะเป็นเหรียญบล็อกตัวอย่างผลิตออกมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผมก็ไม่ได้เน้นปี29นะครับผมจะเน้นเหรียญที่เจอได้จริงนะครับก็คือปี30แล้วก็ปี31นะครับอันนี้คือเจอบ่อยนะครับปี30ราคาซื้อขายในกลุ่มนะครับสภาพผ่านการใช้งานไม่น่าจะเกิน10บาทส่วนราคาที่ผมรับซื้อ5บาทเรือหงส์ปี30ซื้อไม่เกิน7บาทนะครับ ปี30นะครับแล้วก็เหรียญในมือผมได้มาวันนี้ปี31ปี31นะครับจะรับซื้อ เริ่มต้นที่20บาทนะครับ นี่ปี31นะครับเริ่มต้นที่20บาทเป็นราคาที่ผมซื้อได้นะครับแล้วผมจะเน้นเหรียญที่ผม ที่เพื่อนๆเจอได้จริงๆนะครับอันนี้อีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญ10บาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่50บาท นะครับอันนี้คือราคาซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับไม่ใช่ราคาเวอร์วังอลังการราคามิจฉาชีพไม่ใช่นะครับ แจ้งราคาจริงนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง <coughs> ออมสิน นะครับอันนี้ซื้อเหรียญละ20นะครับ วาระอื่นๆยังไม่รับนะครับหลักๆเลยจริงๆอ่ะผมเน้นครุฑมากกว่านะครับผมเน้นซื้อเหรียญ10บาทครุฑแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่า ซื้อขายกันค่อนข้างจะง่ายนะครับถ้าเป็นเหรียญวาระธรรมดาอื่นๆก็ยังไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือแนะนำสองรุ่นนะครับ เรือหงส์กับครุฑนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้ด้วยนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาดูต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับได้มาวันนี้ได้มา4เหรียญเลยนะครับ เหรียญ5บาท ปีพศ2546นะครับ นี่เป็นเหรียญ5บาทตัวติดผลิตน้อยนะครับเหรียญ5บาทผมจะรับซื้ออยู่2ปีพศ ก็คือปี40แล้วก็ปี46นะครับ อันนี้ในมือเป็นปี46นะครับก็คือจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญก็ยังพบเจอกันบ่อยพบเจอกันได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ได้มา4เหรียญนะครับคือบางท่านถามว่า ผมซื้อเหรียญไปทำไมนะครับผมซื้อไปขายนะครับ4เหรียญเนี่ยในมือผมเนี่ยที่ผมแกะกล่องในคลิปเนี่ย อันเนี้ยก็คือมีลูกค้าจองไว้แล้วนะครับคือเหรียญ5บาทปี46ผมจะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ4เหรียญเนี่ย เพิ่งแกะกล่องแต่ว่ามีเจ้าของแล้วนะครับเจ้าของเหรียญก็คือลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะครับเป็นเหรียญที่ซื้อขายได้จริงนะครับ5บาทปี46ราคาก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับ5บาทปี46ผมก็ซื้อเริ่มต้นที่200บาทนะครับอันนี้ก็คือได้มา4เหรียญนะครับแล้วก็ มีลูกค้าฝากไว้อีกนะครับอันนี้ลูกค้าก็ฝากไว้15เหรียญด้วยนะครับ นี่อันนี้ปี46ทั้งนั้นเลยนะครับ เหรียญมีจริงนะครับใครที่ไม่เจอก็ อาจจะบอกว่าไม่มีจริงก็คือแบบ ผมก็เถียงท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านไม่เคยเจอแต่คนที่เจอเนี่ยเขาก็เจอกันเรื่อยๆส่งมาขายเรื่อยๆนะครับในถุงนี้15เหรียญนะครับแล้วก็ที่แกะกล่องวันนี้อีก4เหรียญนะครับอันนี้การันตียืนยันว่าเป็นเหรียญที่พบเจอได้จริงๆนะครับเพจผมช่องผม รับซื้อเหรียญที่เจอได้จริงนะครับไม่ได้รับซื้อเหรียญในตำนานไม่ได้รับซื้อเหรียญทำเอายอดวิวไม่ใช่นะครับรับซื้อเหรียญหลักสิบหลักร้อยที่สามารถเจอได้จริงขายได้จริงนะครับส่วนใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบบในคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆก็สามารถ ส่งรูปมาดูได้นะครับส่งรูปมาดูก่อนนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาดูนะครับส่งมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ หาช่องทางการส่งไม่เจอนะครับก็ถ่ายรูปชัดๆลงไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ